กราบขอบพระคุณ ทุกท่าน ที่มีอุปการะคุณอุดหนุน ผู้ที่กดถูกใจให้ กดติดตามให้ กดแชร์ให้ คอมเมนต์ให้ และส่งกำลังแรงใจมาให้ กราบขอบพระคุณอย่างสูงอีกครั้งครับผม
สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องน้องเด็กพิการขายปลากัดกันอีกแล้วนะครับผม ก่อนอื่นผมต้องกราบขอบคุณอย่างสูงสำหรับ ผู้ที่มีอุปการะคุณอุดหนุนนะครับผม และผู้ที่มีพระคุณกับช่องน้องทุกๆท่านเลยนะครับผม วันนี้มีปลาสวยๆมาให้ท่านเลือกชมกันอีกแล้วนะครับผม ทีนี้ก็มาดูปลากันเลยนะครับ ตอนนี้ลำดับที่1ก็เป็น multicolor base เหลือง เพศผู้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 1.3 ถึง 1.4 นิ้วนะครับผม ตัวนี้คึกคึกเครื่องสวยๆ ตัวนี้ผมปล่อยอยู่ที่ราคา 100 บาทครับผม base เหลืองคึกคึกเครื่องสวยๆ 100 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่2นะครับผม ลำดับที่2ก็เป็นดำมุกทองนะครับผม ตัวนี้เป็นเพศเมีย ตัวนี้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 1.3 นิ้วนะครับผม ตัวนี้เป็นเพศเมีย ดำๆมีมุกสวยๆนะครับผม เครื่องก็โอเคนะครับผม ตัวนี้ปล่อยอยู่ที่ราคา 60 บาทครับผม ดำมุกทองเนื้อเหลืองนะครับ ตัวนี้ 60 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่3นะครับผม ลำดับที่3ก็เป็นเพศเมีย Black Galaxy นะครับผม ตัวนี้สวยๆนะครับผม ลำตัวยาวอยู่ประมาณ 1.3 นิ้วนะครับผม ตัวนี้สีดำสวยๆเลยนะครับผม แล้วก็เป็น copper ตัวนี้ถ้าดีเอาไปเข้ากับ Black Multicolor ที่เป็น copper มีดอกสวยๆด้วยนะครับผม ตัวนี้ผมปล่อยที่ราคา 100 บาทครับผม ราคา 100 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่4นะครับผม มาลำดับที่4ก็เป็นของหายากนะครับผม เป็นเพศเมีย2หาง multicolor นะครับผม ตัวนี้เป็น2หางเพศเมียสวยๆนะครับผม ความยาวอยู่ที่ประมาณ 1.4 ถึง 1.5 นิ้วนะครับผม ไข่แน่นๆคึกๆพร้อมผสมนะครับผม ตัวนี้ ของหายากนะครับในท้องตลาดไม่ค่อยมีนะครับผมตัวเมียสองหางยังไม่มี มือบีดหรือคนผสมใดที่จะปล่อยสองหางออกมานะครับผม ถ้าตัวผู้เขาปล่อยออกมาครับตัวเมียยังไม่ปล่อยออกมาเพราะ ถ้าปล่อยตัวเมียออกมาก็จะทำให้ สองหางตัวผู้มีเกิด เขาก็เลยยังไม่ปล่อยตัวเมียออกมาแล้วครับผมแต่ของผมมีหลุดได้มานะครับผมตัวเดียวนะครับผมตัวนี้ผมปล่อยอยู่ที่ราคา300 บาทครับผม หลุดมา สวยๆ300 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่5นะครับผม ลำดับที่5ก็เป็นดำมุกทองนะครับผมตัวนี้เป็นเพศผู้ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 1.2 นิ้วนะครับผมตัวนี้ปลายังเด็กนะครับผมปลา ยาวประมาณ 1.2 นิ้วนะครับผมแต่ตัวนี้คึกๆสวยๆนะครับผม ตัวนี้อยู่ในคอก ละอองดาวนะครับผมมาจากคอกละอองดาวพ่อกับแม่ฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นมาจากละอองดาวนะครับผม ผมทำมาจากละอองดาว ตัวนี้ มีมุกมีทั้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่เหมือนกันนะครับผม แต่ว่ามุกน้อยไปหน่อยตัวนี้ ผมปล่อยอยู่ที่ราคา300 บาทนะครับผมเอาไปขุนนิดหน่อยครับผมปลายังเล็ก300 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่6แล้วผมลำดับที่6ก็เป็น multicolor copper base เหลืองนะครับผม ตัวนี้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 1.4 ถึง 1.5 นิ้วนะครับผมตัวนี้ให้สังเกตนะครับผมเครื่องสวยๆ กระโดงสวยๆหางสวยๆชายน้ำก็สวยตะเกียบครบเลยนะครับผม ตัวนี้มีดอกตามตัวด้วยนะครับผมตัวนี้สี เป็นเบจเหลือง แล้วก็สีแดงสดๆนะครับผมตัวนี้ผมปล่อยอยู่ที่ราคา180 บาทครับผม สวยๆทรงสวยๆแต่ราคาถูกๆนะครับผม180 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่7นะครับผมลำดับที่7ก็เป็นเพศผู้นะครับผมจากครอก ญาติของ มัลติโอตานะครับผม ตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 1.4 นิ้วนะครับผมตัวนี้เครื่องสวยๆเลยละครับผมแล้วก็ลายของเครื่องสวยด้วยนะครับผมตัวนี้ผมปล่อยอยู่ที่ราคา180 บาทครับผม เครื่องสวยๆทรงสวยๆคึกๆปล่อยกันในราคาไม่แพง180 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่8นะครับผมลำดับที่8ก็เป็น Black Multicolor เพศผู้นะครับผมตัวนี้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 1.4 ถึง 1.5 นิ้วนะครับผม ตัวนี้ก็เครื่องสวยๆแล้วนะครับผม แล้วก็มีดอทมีดอกมี star กลางลำตัวสวยๆนะครับผม ตัวนี้ผมปล่อยอยู่ที่ราคา 180 บาทครับผม ราคา 180 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่ 9 แล้วครับผมลำดับที่ 9 ก็เป็น black multicolor ตัวนี้เป็น star เป็น dot เป็นดอกด้วยนะครับผม เครื่องสวยๆทรงสวยๆนะครับผม แล้วก็เป็น base เหลืองด้วยนะครับผมมาจาก base เหลืองด้วยนะครับ ตัวนี้ผมปล่อยที่ราคา 200 บาทครับผม black multicolor สวยๆ เครื่องสวยๆ คึกๆ มี dot มีดอกเป็น star สวยๆ ด้วยนะครับผม ตัวนี้ 200 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่ 10นะครับผม ลำดับที่ 10 ก็เป็นปลากัดยักษ์นะครับผม ตัวนี้เป็นปลากัดยักษ์ black multi นะครับผม ตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 1.7 นิ้วนะครับผม ตัวนี้คึกๆเครื่องสวยๆนะครับผม มี dot มีดอกตามตัวด้วยนะครับผม เอาไปทำปลากัดยักษ์ สวยๆนะครับผม ตัวนี้ผมปล่อยที่ราคา 200 บาทครับผม ปลากัดยักษ์ black multicolor star สวยๆ มีน้อยนะครับผมในตลาด ตอนนี้ผมปล่อยที่ราคา 200 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่ 11 นะครับผม ลำดับที่ 11 ก็เป็นปลากัดยักษ์นะครับผม ตัวนี้เป็นยักษ์ multicolor base เหลืองแล้วเป็น star ด้วยนะครับผม ตัวนี้เป็น copper ด้วยครับผม ตัวนี้สวยๆ มี dot มีดอกกระจายตามตัว ตัวนี้หายากนะครับผม ตอนนี้ผมปล่อยที่ราคา 350 บาทครับผม พ่อพันธุ์ multicolor copper base เหลือง star สวยๆ แบบนี้หายากนะครับ ตัวนี้ผมปล่อยที่ราคา 350 บาทครับผม